ผมจะไล่คำถามมาทุกคนดู checklist ด้านซ้ายนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ไอ ดี กับชื่อในเกมเหรอ ไอ ดี นี้อ่ะผมจะให้เป็นผมจะพูดเลยแล้วกันนะ ไอ ดี ผม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ครับ ชื่อในเกมก็ทุกคนเห็นอยู่เนาะ เอฟ บี FallDy นะครับผม รู้จักเกมนี้ได้ยังไงอืมรู้สึกผมจะดูคลิปใน YouTube แล้วเจอครับคลิปของพี่โซลามิกนะ เป็นคลิปที่เขาไปดูงานแข่ง ก็คือเอางานแข่งในจีนมาลง ผมก็ดูเอ้ยมันเกมมันสนุกดีเนาะประมาณนั้นครับทำไมถึงชอบเล่นเกมนี้อืมหนึ่งคือเกมไวครับสองคือมันเป็นเกมที่อาศัย skill play สูง ไม่ใช่เกม Pay to Win นะ ผมค่อนข้างไม่ชอบเกม Pay to Win เท่าไหร่ครับ ก็เลยคิดว่าเกมนี้น่าจะเหมาะเล่นไปไม่มาติดใจซะงั้นน่ะ คิดไงกับเกมนี้ อืมจริงๆมันเป็นเกมที่ดีนะเป็นเกมที่ดีแต่ว่า เรื่อง ping อ่ะนะทุกคนรู้เหมือนกันครับ เรื่อง ping แม่งโอ้ทีมงานไม่เคยพัฒนาสักที ก็ตามนั้นครับ คือมันเป็นเกมที่ดี แต่เซิร์ฟเวอร์ห่วยตามนั้น ตอนท้อกับเกมนี้กับการเล่นเกมนี้ทำยังไงเหรอ ท้อเหรอ อืม ผมไม่เคยท้อนะ ถามว่าเวลาท้อกับการเล่นเกม เราต้องดูเหตุผลการเล่นเกมของเราก่อนครับ ผมเป็นคนเล่นเกมเพื่อความสนุกเนาะ ถ้าผมหาความสนุกกับมันไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะเบื่อหรืออะไรไม่รู้ว่าผมก็เลิกเล่นแค่นั้นเอง ผมท้อไหมผมไม่ท้อครับ ผมไม่ท้อ ผมผมเราเราเรามาเพื่อเล่นเพื่อความสนุก ถ้าเราไม่มีความสนุกกับมันแบบ เราก็เลิกเล่นแค่นั้นเองครับ ไปฝืนเล่นต่อแล้วก็ท้อแล้วก็เหนื่อยนะตามนั้น เล่นตัวละครอะไรบ้างทั้งหนูทั้งแมว เอาตัวละครที่ไม่เล่นดีกว่านะ คือ Angel Tuffy Angel Jerry Signy อืม หลักๆก็น่าจะแค่นี้มีบางตัวที่ผมพอเล่นได้ แต่ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะอ่ะเอาตัวที่ผมไม่เล่นเลยก็มีแค่สามตัวนั้นครับ ที่ผมแบบ ยังไม่แบบไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรเลยอ่ะที่เหลือผมเล่นหมดครับ ยกเว้นแมวแมวตอนนี้ก็รอทอมคาวบอยทอมคาวบอยตอนนี้ยังไม่เล่นเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งเลย จริงๆเล่นทอมคาวบอยได้ห่วยมากนะ ต้องรอ skill อ่า skill หนังสติ๊กมาก่อน ผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ เทคนิคแมวที่ชอบเล่น เทคนิคแมวเหรอ เอ่องั้นเอาเป็นถ้าให้พูดถึงเทคนิคเลยก็น่าจะเป็นการใช้ระเบิดวาร์ปพีชีพไงอันนี้ผมชมชอบมากเลย พวกแล้วก็เป็นการนับถอยหลังกระบี่ทัฟฟี่เพื่อตีอ่ะแบบว่าตอนกระบี่ทัฟฟี่ใส่เกราะมันจะมีเวลาอยู่ สิบถึงสิบห้า วิแล้วแต่เวลาใช่ไหมผมก็ชอบนับเลยนะ เดินแล้วก็แบบเดินตามแล้วก็นับเลย พอถึงเวลาปั๊บก็ตีเลยเงี้ยมันเซอร์ไพรส์ดีผมชอบ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เทคนิคแมวแปลกๆที่ผมชอบใช้เล่นนะอันเทคนิคอื่นผมว่าน่าจะเป็นธรรมดาละอ่ะสำหรับเกมคำถามสำหรับเกม Tom and Jerry ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาถามถึงชื่อจริง ชื่อจริงอันนี้ อ่าเดี๋ยวไปใครใครเข้าไปในกลุ่ม Facebook น่าจะเห็นอยู่แล้วนะ ผมไม่ขี้เกียจผมไม่อยากตอบอ่ะผมใช้คำว่าผมไม่อยากตอบกัน อายุนี้ ยี่สิบหก ครับ ส่วนสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่ากว่า มหาลัยปีไหน อืม ก็ปีสอง ตอนนี้ปีสอง ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ก็เหนื่อยครับ ทำงานด้วย ทำงานประจำ เรียนด้วย stream ด้วย ตัดคลิปด้วย ก็เหนื่อยเนาะ เอาง่ายๆ คือคนไหนทำงานก็รู้ว่าทำงานเหนื่อยแค่ไหนใช่ไหม คนไหนเรียนก็รู้ว่าเรียนเหนื่อยแค่ไหน สองอย่างนี้มารวมกันแล้วบวกกับการ stream เกมกับการตัดคลิปด้วย ก็ไปคิดกันเอาเองว่าเหนื่อยแค่ไหนแล้วกัน แต่ถามว่าเหนื่อยแบบนี้ท้อไหม ไม่ท้อครับ เพราะว่า มันเป็นความสุขอะการ stream เกมการตัดคลิปมันเป็นความสุข ส่วนการเรียนกับการทำงานมันเป็นหน้าที่ สองอย่างนี้มันคอย balance กันอยู่ ประมาณนั้น ชอบอนิเมะอะไร โอ้โห โอ้โห เยอะ เยอะมาก เอาเอาดวงใจเลยนะ เอาเป็นดวงใจเลย โคนันกับชาแมนคิงสองอย่าง มีกี่เกม มีพี่เล่นเกมอะไรบ้างเหรอ อืม โอ้เยอะอยู่ คือปัจจุบันพี่เล่นแค่เกนชินกับทอมแอนเจอรี่ครับ แต่ถ้าถามที่ผ่านมาทั้งชีวิตนี้พี่เล่นเยอะมากเลยนะ เล่นตั้งแต่สมัยแรกนาล็อก แล้วก็ตั้งแต่ โอ้แรกนาล็อกนี้นี่เกมออนไลน์เกมแรกๆในไทยเลย แล้วก็เป็นเกมอย่าง คาบาวโยกังอย่างเงี้ย ปังย่าอย่างเงี้ย อืม โอ้พี่เล่นเล่นไล่มายาวโดตาทูเงี้ยไล่มาโอเวอร์วอชเล่นจนถึงปัจจุบันนี้ถือว่า พี่เล่นเกมมาเยอะมากครับ เยอะมาก บอกไม่ถูกเหมือนกัน เปิดหน้าได้ไหม จริงๆผมมี Facebook ส่วนตัวที่ มีหลายคนรู้อ่ะ เออ มีหลายคนรู้แล้วครับใน Facebook ของแฟนเพจผมในกลุ่มของ ในกลุ่มในกลุ่มเอ่อ FallDy ของผมใน Facebook เนาะ ถ้าใครดูบ่อยๆก็เห็นอยู่แล้วอ่ะ หล่อไหม ไม่หล่อครับ รูปร่างตัวเองก็ไม่ได้ดี อ่ะ ตามนั้นเลย ผมไม่ได้คิดเรื่องว่าตัวเองหล่อหรือหน้าตาดีหรือหรือหุ่นดีอะไรผมไม่เคยคิดอยู่แล้วทำไมใช้ชื่อ FallDy อ่ะ มาพูดถึงเรื่องชื่อ FallDy เนี่ย อธิบายแล้วมันจะนาน จริงๆคำว่า FallDy คำว่า fall เนี่ย มันเป็นคำว่า falling ที่แปลว่ากำลังตกใช่ไหมคำว่า d dy เนี่ย จริงๆ มันต้องเป็นต้องอ่านแยกคือ d กับ y เป็นคำว่า dy d i v i n e dy คำเนี่ยมันสำหรับผมมันสื่อถึงแบบ diviner หรือคือผู้ที่มันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีอมตะผู้อะไร คือคำว่า falling diviner เนี่ยมันอารมณ์เหมือนว่าคนคนที่ยิ่งใหญ่กำลังจะล่วงหล่นอะไรแบบนี้ มันความหมายความหมายมันก็จะประมาณว่า ผมอ่ะคอยเตือนตัวเองเสมอว่า เออ เราอ่ะไม่ว่าจะอยู่จุดสูงแค่ไหนเราก็ล่วงหล่นลงมาได้นะ อะไรประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นเลยครับ คือเป็นการเตือนตัวเองว่าไม่ให้ตัวเองอ่ะหลงละเลงเกินไปนะว่าเราขึ้นไปจุดสูงแล้วเราจะตกลงมาไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นการย้ำย้ำจุดยืน ย้ำจุดยืนว่าอย่าคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าใคร เพราะว่า ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปอ่ะเราอาจจะตกลงไปสู่จุดเริ่มต้นได้เสมอ ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นสำหรับชื่อ for d for d หรือ FallDy นะ ทำไมถึงเริ่มทำคลิปใน YouTube ตอนแรกผม stream เกมทุกคนรู้ใช่ไหมผม stream เกมอย่างเดียว ทีเนี้ย ผม stream ไปมีคนบอกว่า โอ้อ่ามีคนเข้ามาคุยกับผมใน stream แล้วบอกว่า แบบทักทายปกติแล้วผมบอกว่าอุ้ยเสียดายทำไมเมื่อวานไม่มาถูยเมื่อวานนี้มีอย่างอย่างเด็ดเลยนะช็อตนี้อย่างเด็ดเลย พูดไปเล่าไปเขาไม่เข้าใจผมเลยเฮ้ย เอาวะทำเป็นคลิปทำเป็นคลิปลงแล้วกันทำคลิปแรกๆผมถ้าใครดู YouTube ผมจะเห็นเนาะทำแรกๆคลิปผมนี่ห่วยแตกมากเลย คือมันเหมือนแบบ มันก็อะไรก็ไม่รู้อะเออไม่ใช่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 แนวผมไอ้ทำคลิปเป็นเกมเต็มๆไม่ค่อยเป็นแนวผมเท่าไหร่มันทำว่าทำได้ไหมมันทำได้ แต่ผมรู้สึกในใจผมเอ้ยทำคลิปเพราะว่าผมเสียดายเสียดายคนที่ไม่ได้ดูคลิปคราวที่แล้วนะแบบว่า stream ไปล่าสุดอะทำไมไม่ได้ดูวะอะไรแบบนี้ไงแบบเออเสียดายอะเสียดายที่เขาไม่ได้ดูอะไรแบบนี้ ผมก็เลยอ่ะทำเป็นไฮไลท์ไว้ละกัน แค่นั้นพอ ทำคลิปแรกๆรู้สึกไง เออเหนื่อย <laughs> ทำไม่เป็นเนาะอ้าวคนไม่เคยทำนะเนาะจะเรียกว่าหลับตาคลำทางไปเรื่อยๆจนเจออ่ะเพราะว่าถูกทำถูกทำผิดไม่รู้ทำไปเถอะก็เหนื่อยๆแรงบันดาลใจในการทำคลิปก็ไม่มีอ่ะก็ทำไปทำไปทำมาคนดูชอบ คนดูกดไลค์คนดูบอกสนุกดีพี่แค่นั้นแหละมีแรงละ จะทำปกใหม่ไหม คงไม่มีใครอยู่อยู่กับพี่เสมอไปครับมันมันผมคงไม่คิดจะเปลี่ยน ผมคงไม่คิดจะค้างปกไว้เท่านี้ แต่อย่างที่ว่าครับอย่างที่ผมเคยบอกข้อก่อนหน้านี้นะว่า คนคนหนึ่งที่ต้องทำงานที่ต้องเรียนที่ต้อง stream ที่ต้องตัดคลิปทำสี่อย่างนี้แล้วอ่ะปกคลิปโอ้โหแทบไม่มีเวลาใช้เลยนะ อ่าแอปแอปอ่าตัวน้องแมวผมชื่อแอปว่า FaceLick ครับอยู่ใน Steam เสียตังค์ครับเสียตังค์ stream มานานยังปีหนึ่งทำปกทำคลิปมานานหรือยัง ก็เกือบปีนะอืม ทำไมถึงมา stream เพราะอยากทำครับ แค่นั้นเลย อืม อื่นๆเหรอ มาในหัวข้ออื่นๆน้องรักพี่พี่มีมีอ๋อ น้องรักที่พี่เรียกมีใครบ้างเหรอ อืม เจ้าโอมเอ่อเจ้าเป็ด น้องไอซ์ น้องไอซ์นี่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ถึงมันจะ toxic บ้างบางที แต่มันก็ขอโทษแล้วก็โอเค ประมาณนั้นหลาย ๆ คนมันก็ถ้าจะให้พูดก็เยอะ แต่ถ้าเห็นให้เห็นชัดๆเลยก็มีเจ้าโอมนั่นแหละตัวเดียวละคนไอ้คนเดียวเลยที่ที่จะ ที่ถามใครนะก็คงเป็นเจ้าโอม อิงจังกับโอลาฟเองก็เป็นสองคนที่นิสัยน่ารักมาก ผมใช้คำว่านิสัยน่ารักนะ ตัวตนจริง ๆเขาเป็นไงผมไม่สน ผมสนแค่ว่าจิตใจเขาหรือตัวตนเขาเป็นคนที่น่ารักมาก จะเปลี่ยนอะไรให้เกิดจุดเด่นไหม ตัวผมก็เป็นตัวผมอยู่แล้ว ผมถ้าถามว่าเปลี่ยนอะไรให้เกิดจุดเด่นแปลว่าผมต้องเสแสร้งเป็นใครสักคนผมคงไม่ทำรู้จักกับพี่ซีซ่าได้ไงอย่างนั้นเหรอ คือผมเห็นใน YouTube อะเวลาเราลงคลิป Tom and Jerry อะ เราก็เห็นอยู่แล้ว มันก็มีอยู่แค่สองคนเด่นๆเลยก็คือโซลามิกับซีซ่าแค่นั้น ถูกไหม อ่าทีนี้ประเด็นคือซีซ่าพี่ซีซ่าเขาวางแผนจะ stream เกม Tom and Jerry เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะ เปลี่ยนแผนอะไรของเขาก็แล้วแต่เขา ทีนี้เขาเลยมาขอความอ่ามาขอความช่วยเหลือจากผมเล็กน้อย เล็กน้อยนะ ในการ stream เกม ผมก็เลยเอออ่ะได้พอมีเส้นทางได้ได้คุยกันบ้างได้รู้จักกันบ้างแค่นั้นครับ ก็คือได้ได้ในในเรื่องของงานการ stream การทำคลิปนี่แหละ เสียตังค์กับเกมอะไรมากที่สุดเพราะอะไร Dota ทู ครับ เสียไปเป็นหมื่นหลายหมื่นเลย เพราะอะไรอ่ะ skin ไม่แพงจะแรงได้ไงแค่นั้นครับ คิดยังไงกับนายก <laughs> ไม่ต้องบอก ลาออกเถอะ <laughs> โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนครับสำหรับการทำคลิป คิว แอนด์ เอ ในวันนี้ ไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับผม ส่วนมีคำถามอีก อ่า นี่ไงผมเห็นละ ถามว่าผมจะทำอีกนานแค่ไหนเหรอ ก็จนกว่าจะทำไม่ได้ครับจนกว่าจะทำไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าปัจจัยไหนที่ทำให้ผมทำต่อไม่ได้ เช่น ไม่มีเวลาทำ ไม่อยากทำ ไม่มีเงินทำ อะไรก็ตาม ถ้ามันมีปัจจัยไหนเข้ามา ผมก็ต้องตัดตรงนี้ออกไป เพราะว่าหรือไม่มีความสุขในการทำด้วยนะ อ่ะ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับ โอเค งั้นก็ขอตัวลาไปทุกคนไปก่อน บ๊ายบายนะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ